ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุง nuiacoustica นะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของพี่แอดคาราบาวมาฝากอีกหนึ่งเพลงนะ ชื่อเพลงแผ่นดินนะครับเพื่อนๆ เพลงแผ่นดินก็ ไม่ยากอะไรนะครับ ไม่ยากอะไร คอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด A คอร์ด E หรือ E7 นะครับ เล่น2รอบ A E A E ลงด้วย A เล่น2รอบนะครับ ทีนี้วิธีการเล่นเนี่ยฉายเดี่ยวหรือบุกเดี่ยวเนี่ยนะเพื่อนๆ เราก็จะต้องมาคิดวิธีการที่เราจะเล่นก่อนนะครับ ไม่ใช่เห็นคอร์ดแล้วก็ตีเลย ตีเลย <laughs> มันก็ไม่ค่อยจะกลมกล่อมนะครับ <coughs> เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะว่าปัจจุบันเพื่อนๆเล่นยังไง แล้วมาดูเทียบกับคลิปที่ลุงหนุ่ยแนะนำเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับมาพิจารณาเอาเองนะครับ เพลงนี้เดี๋ยวผมเล่น intro ให้เพื่อนๆดูนะ สักรอบสองรอบแล้วก็มาคุยรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็คือลีลาที่เราเล่นออกมานะครับ ว่ามันน่าจะเล่นอย่างนี้นะครับ มันถึงจะแซ่บนะครับ <coughs> การเล่นกีตาร์คนเดียวนะเพื่อนๆก็ต้อง มีองค์ประกอบก็คือการตีคอร์ด การเดินจังหวะที่มีเบสสอดแทรก มีอาจจะมีกระเดื่องกลอง เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มีเมโลดี้เชื่อมระหว่างคอร์ด ให้มันสมบูรณ์เหมือนกับว่ามี คนเล่นกีตาร์ 2-3 คนต้องคิดอย่างนั้นนะครับ ทีนี้วิธีการเล่น intro เนี่ยเล่นยังไงนะเพื่อนๆจับคอร์ด A และให้เล่น นี่ ให้มาจับ A ปุ๊บแล้วให้มาเล่นตรงนี้ ตำแหน่ง B นะฮะช่องที่2สาย5สาย5ช่อง2กับช่อง4แล้วก็มาเล่นสาย4ช่อง2เมื่อเราถอดออกมาแล้วว่ามันเมโลดี้มันเป็น อย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ยากอะไรมันอยู่ตรงนี้ แต่ความยากของมันอยู่ที่เราจะตีจังหวะเราจะเดินจังหวะไปยังไง ซึ่งให้มีเมโลดี้เชื่อมด้วยเนี่ย อันนั้นนะคือสิ่งที่มันยุ่งยากนะครับ แต่ถามว่ามันยากจริงไหมมันยากไม่จริงหรอกครับ <coughs> มันก็พอที่จะเล่นออกมาได้นะเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆต้องรู้จังหวะของเพลงมันก่อน ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิด ไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคงเท่ากับดินที่ลงสัมมโนครัว <coughs> อันนี้คือการเดินจังหวะนะฮะของเพลงนี้ เมื่อเรารู้ว่ามันเดินจังหวะแบบนี้เราก็เอาเลย นะครับ เราเอาเลย หาตำแหน่งที่มัน intro หรือโซโล่ ท่อน intro ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน เรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ เรารู้แล้วมันอยู่ตรงนี้ เราก็เอามันบวกกับจังหวะที่ผมตีคอร์ดตะกี้นะครับ ดินพื้นใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิด ไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคงเท่ากับดินที่ลงสัมมโนครัว ไม่มีดินพื้นใดให้คุณเดินเท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ไม่มีดินพื้นใดมีความหมายเท่ากับดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ นี่ก็คือลักษณะการเล่นของมันนะเพื่อนๆ มันจะต้องเล่นออกมาในลักษณะนี้ถึงจะแซ่บนะครับ ต้องเล่นลักษณะนี้นะฮะ มีทั้งการตีคอร์ดเดินจังหวะ มีเบสผสมลงออกมา มีเมโลดี้นะครับ เสมือนว่ามีการเล่น 2-3 คน ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นให้มัน เนียนๆ เพื่อนๆต้องไปซ้อมเยอะๆนะครับ อันนี้ผมเพิ่งแกะเมื่อลองเล่นเมื่อวานนะครับ เพลงที่ผมเอามาแนะนำเนี่ย ผมจะแกะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ แต่ละวัน เล่นเสร็จแล้วแกะทำคลิปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปเล่นอีกเลยนะครับ เพราะทุกวันทุกวันจะต้องมา <laughs> ทดลองเล่นนะฮะ ทดลองแกะลองเล่นดูแล้วก็นำมา ฝากน้องๆกันนะครับ <coughs> ก็จะมีกุกกุกกักขักแต่ทิศทางในการเล่นจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ เราจะเริ่มต้องเล่นไปในลักษณะที่มันไปในแนวทางกับการเดินคอร์ดของมันนะ ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิดไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคงเท่ากับดินที่ลงสัมมโนครัวไม่มีดินพื้นใดให้คุณเดินเท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ไม่มีดินพื้นใดมีความหมายเท่ากับดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ ลักษณะนี้นะเพื่อนๆไม่ทราบว่าดูทันไหมนะมันก็ มาลงที่คอร์ดของมันนะติ้ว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  จังหวะที่เราตีคอร์ดมันจะต้องคงที่นะครับ จังหวะมันจะคงที่ไปทีนี้มือเราเนี่ยจะต้องไล่หา ตำแหน่ง ของโน้ตเสียงนะว่ามันตำแหน่งมันตรงไหม แล้วก็จะต้องลงคอร์ดให้มันพอดีกับที่เราเดินจังหวะมันนะครับ เนี่ยตำแหน่งคอร์ด A คอร์ด E คอร์ด A มันเล่นได้หลากหลายวิธีนะเพื่อนๆเล่นได้หลากหลายวิธีแล้วแต่เราจะให้มันเป็นไปนะครับ วิธีการไหนที่มัน ลองเล่นแล้วมัน work มันก็คืออันนั้นนั่นแหละครับ ต้องลองเล่นหลายๆวิธีการตีคอร์ดตีจังหวะมันสารพัดครับที่จะเล่นออกมาได้นะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้น แบบไหนที่เราตีแล้วมันลงตัวมันก็คืออันนั้นนะครับ ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิดไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคงเท่ากับดินที่ลงสัมมโนครัวไม่มีดินพื้นใดให้คุณเดินเท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ไม่มีดินพื้นใดมีความหมายเท่ากับดินสุดท้ายของ เผ่าพันธุ์ ครับเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะฮะวิธีการเล่นในสไตล์ที่ผมนำมาถ่ายทอดนะครับ ในอดีตดั้งเดิมลุงหนุ่ยไม่ได้มาเล่นเพลงแนวพวกนี้เลยนะครับ หนุ่ยจะเล่นแต่เพลงที่ เก่านะฮะอันนั้นมันจะเป็นวิธีที่มันยากนะครับ เล่นแต่เพลงเก่าอย่างเดียวไม่เคยมาเล่นตีคอร์ดเล่นแนวนี้ ก็เพิ่งมาฝึกเล่นเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เพราะว่าเพลงที่เก่าเล่นมันจนไม่รู้จะมีเพลงเล่นแล้ว <laughs> เล่นจนหมดแล้ว ก็เลยต้องมา ฝึกตีคอร์ดมาเล่นในแนวนี้ดูนะ ก็ลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเล่นมาเอ๊ะมันสนุกดีนี่นะเล่นแนวนี้นะฮะ ก็พยายามนำมาถ่ายทอดมา แนะนำกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นในแนวสไตล์ของคาราบาวนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับสวัสดีครับผม